นะในวิถีนี้ถ้าเราสังเกตนะมวิวิปสี่
อืม
ทำหน้าที่ตถาด้วยมวิวิปสี่
ทำหน้าที่ตถา
ทำหน้าที่ ภวังค์ด้วยเห็นไหมฮะ
อ๋อครับเป็นภพแล้วก็เกิดด้วย
อื ม
ใช่ตอนนี้อาจารย์
ใช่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 
ยกตัวอย่างทวิเหตุใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ถ้าว่าโดยวิถีของเขาตรงพระ
อืม
ตี หนึ่งถึงตีห้านะคะ
ใช่ครับใช่
พระตีนะทะดูตามรูปแบบวิถีนะอาจารย์ไม่ขึ้นกระดานให้นะ
ครับครับ ครับ
ม้า ช้างเจ็ดเต่าสอง
ครับ
ตรงภวังค์ก็คือมวิวิปสี่
ใช่ฮะ
มวิวิปสี่ตรงนี้ทำหน้าที่ภวังค์ ถูกไหม
ครับครับใช่ใช่ใช่
ม้าหนึ่ง ช้างเจ็ดขณะก็คือ
อืมใช่ อืม
ช้างเจ็ดขณะเนี่ยมีอกุศล10ดวง เพราะว่าวิถีที่มีตีหนึ่งถึงตีห้าสิ้นสุดตถารมณวาระ
ครับ
มีกามชวนะ27นะ ตอนนี้เน้นก่อนนะ
ครับ ครับ
แสดงกับกามชวนะ27นะคะ
ครับ
แต่เรายกเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในจำนวนภวังค์ที่ท่านแสดง10เนี่ย เอามาแค่หนึ่งบุคคลเข้าใจใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
บุคคลนั้นเรายกเอาทวิเหตุกะบุคคลซึ่งเป็นปุถุชนที่ไม่มีปัญญาตั้งแต่เกิดเข้าใจนะคะ ในขณะที่เขา อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ละแต่เขาคิดถึงเพื่อนของเขา ผู้นี้สมมุติว่าเป็นผู้ชายนะเขาคิดถึงเพื่อนของเขาคือเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนทำงาน ก็ว่าไปแต่ก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ตรงชวนะเนี่ยจะต้องมีโลภะดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นมา ถ้าคิดถึงอย่างนี้ก็คือแบบโอ้เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว
ดวงหนึ่ง
นะ
ครับ
ดวงไหนดี
ดวงที่หนึ่ง
ดวงที่หนึ่งเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ดวงหนึ่ง
<laughs> สนับสนุนจังเลยนะดวงที่หนึ่ง
<laughs> เพราะใจตัวเองคิดไงครับคิดชวนตัวเองไง
<laughs>
ไปชวนเพื่อน
อืม
ชวนตัวเอง
ตัวเอง
ครับ
นะแต่ว่าคิดถึงปุริสภาวะ
เพื่อน
ที่เป็นธรรมารมณ์
ครับ
ใช่ไหม
ครับครับครับ
ปุริสภาวะเนี่ย คือภาวะรูปสองอะ เป็นธรรมารมณ์นะ
เพราะถูกรู้ครับ อืม
คือเขาอยู่ในใจอะ
อืม
เพราะเพื่อนคนเนี้ย คบกันมาโอ้20 ปีละอย่างเงี้ย
ครับครับ
โอ้20 ปีเนี่ยก็ฝังใจนะกับเพื่อนคนนี้นะ
ครับครับครับ
เมื่อฝังใจอย่างนี้แล้วเนี่ยโลภะเกิดได้ตลอด เพราะว่ารักเพื่อน ยิ่งเป็นเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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 เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวสนิทด้วย
โอ้เพื่อนสนิทด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ธรรมดานะกินเที่ยวด้วยกันมา20 ปี
ครับ มึงผ่านเงินกูเท่าไหร่
แต่บางคนเนี่ยไม่แค่20 ปีนะ ตั้งแต่เจอกันโรงเรียนตั้งแต่เรียนประถม นะแยกย้ายกันไปมาเจอกันอีกทีมัธยม แยกย้ายกันไปอีกทีมาเจอกันมหาวิทยาลัย แยกย้ายกันอีกทีมาเจอกันในเรื่องของการทำงาน ใช่ไหมคะ
จนแยกเป็นครอบครัวเลย
แยกนั่นค่ะ
เออมาเจอกันโอ้โหอย่างเงี้ย
เจอกันอีกนี่นะพอมาเจอกันอีกติดต่อกันอีกใช่ไหมคะ
ครับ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 
ความที่ฝังใจว่าคนนี้คือเพื่อนเพื่อนรัก นะ อย่างเงี้ยนั่งที่ไหนนอนที่ไหนอยู่ในอิริยาบถใหญ่สี่ ก็มีเพื่อนคนนี้อยู่ในใจ
อื ม พูดไปพูดมาก็ มึงสิงกูเลยไหม มึงสิงกูเลยไหมอะไรเงี้ย
เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กจนปัจฉิมวัยนะตั้งแต่ปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยเพื่อนคนนี้อยู่ในใจตลอด
อ่ะ มีอามาขั้นได้ไง
เปลี่ยนอารมณ์นะพวกเรานะ
ใช่อารมณ์มันกำลังอารมณ์หายเลย กำลังจะบอกว่าตายแล้วมึงเผากูด้วยเลย
อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้พวกเราจะได้เข้าใจว่าแม้จะเป็นตีหนึ่งถึงตีห้าขณะ
ครับ
แต่ตถาเนี่ยเขาจะต้องเกิดดวงใดดวงหนึ่งในบรรดา7ดวงนั้นนะ อยู่ที่อารมณ์ที่ปรากฏ ชัดมาก แล้วก็เป็นส่วนของดียิ่ง ดีธรรมดา และไม่ดี อารมณ์3ชนิด ใช่ไหมคะ
ครับ
อารมณ์3ชนิดนั่นน่ะก็คือเพื่อนรักคนนั้นแหละ เป็นอารมณ์3ชนิด <laughs> อารมณ์ที่ดียิ่งได้ไหมเพื่อนรัก ได้ไหมคะ
ได้
อ้าวได้สิหัวหน้ายังบอกว่าได้เลย <laughs> อ้าวยิ่งเพื่อนรักนี่ต้องเป็นแบบว่าอารมณ์ต้องดียิ่งแล้วเป็นโสมนัสนะ
ครับ
อารมณ์เป็นโสมนัส แล้วก็อารมณ์ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าธรรมารมณ์นะ เพราะว่าเพื่อนคนนี้เป็นผู้ชายทำไมถึงบอกว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าลิงคะ คือเครื่องหมาย บ่งบอกว่าเป็นชาย
ครับ
จริงๆแล้วถามว่าปุริสภาวะรู้ได้ไหมทางกะทางตาหูจมูกลิ้น กายไม่ได้ รู้ได้แต่ทางใจ
อืม อ๋อ
เพราะว่าปุริสภาวะอิทธิภาวะเนี่ย เป็นสุขุมรูป
อ๋อ
เป็นรูปที่ละเอียด รู้ได้ทางใจ แล้วเป็นรูปที่ต้องปัญญาเท่านั้นที่เข้าไปรู้ความจริง แต่ที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยโอ้คุณเอกเป็นผู้ชายนะคุณปุ่นคุณรัฐเป็นผู้หญิง นะคนพูดก็เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยนะ ที่บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายกันอยู่ในนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า ลักษณะของลิงคะลอลิง สระอิงองูคอควายลิงคะก็คือเครื่องหมาย บอก อย่างถ้าบอกว่าเป็นปุริสภาวะเนี่ยมีหนวดมีเครา มีกระเดือก นะคะมีสันฐาน นะคะมีสันฐานที่ต่างจากอิทธิภาวะอย่างเงี้ยนะ ก็คืออิทธิภาวะกับปุริสภาวะเนี่ยมีความต่างกันเอาง่ายๆเนาะ
ครับ
พอมีความต่างกันอย่างนี้นะจึงมาเรียกกันว่าอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชายแต่จริงๆแล้วผู้หญิงผู้ชายคำความเป็นหญิงเป็นชายอะรู้ทางตาไม่ได้ เห็นทางตาไม่ได้
ครับครับ
ความเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยรู้ได้ทางใจ เป็นรูปละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ เพื่อนคนเนี้ยว่าโดยบุคคลนะเพื่อนคนเนี้ยโผล่ขึ้นมาทีไร ต้องนัดละ
อืม
เดือนละครั้งก็ได้อาทิตย์ละครั้งก็ได้
ครับครับ
ใช่ไหม ต้องนัดละ ใครเป็นผู้เขียนนัด ใครเป็นผู้ให้นัดคะ
เรา
เรา ใจ
ถ้าว่าโดยสภาวะอะใครเป็นผู้ที่
ใจ
จิต
สัญญา
ใจ
<laughs> จิตใจสัญญา
<laughs>
<laughs> ใครเป็นผู้ให้นัดอะฮะเอาตัวเด่นๆเลย ตัวบนเด่นๆบนเด่นเด่นบน
บน ใครอ่ะ ใครครับใครใครอืม
<laughs> ก็มีแต่โลภะเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ที่เป็นตัวนัดใช่ไหม
ครับครับครับ
เพราะว่ารักเพื่อน ใช่ไหม ต้องนัดละอย่างเงี้ย
พระ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าในชีวิตประจำวันของบุคคลที่เป็นทวิเหตุเนี่ยถ้าเขามีเพื่อนเขาเป็นอารมณ์นะให้รู้ว่าตอนนี้ธรรมอารมณ์ทำงานแล้วนะ
ครับครับ
แล้วก็โลภะรู้ธรรมอารมณ์ชนิดนี้นะ ถ้าว่าโดยวิถีจิต ดูตามนั้นก็ได้หรือไม่ก็ดูไม่ดูก็ได้นะถ้าใครจำวิถีได้นะพระตีนะทะ
ใช่ครับอ่า
ม้า
มา
ช้างเต่าแล้วก็ภวังค์ใช่ไหมคะวังแรกวังหลังต้องเท่ากันนะ ธรรมอารมณ์ชนิดนี้เกิดตรงไหนตั้งแต่ตีค่ะ อุปทขณะของอตีตภวังค์
คือ
อตีตภวังค์คือจิตหนึ่งดวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำหน้าที่ภวังค์ใช่ไหม
ครับ
ก็คือมวิวิบสี่ดวงใดดวงหนึ่งใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างตอนนี้นะ
ครับครับครับ
เขาทำหน้าที่ภวังค์ ตอนนี้เขาทำหน้าที่อตีตภวังค์เข้าใจใช่ไหม
ครับ
จิตดวงนี้จะมีอยู่3อนุขณะก็คืออุปทฐีติภังคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นรูปชนิดนี้เนี่ยจะทำให้ภวังค์ มารับรู้แล้วก็จะต้องหวั่นไหว นะทะจำได้ไหมคะหวั่นไหวแล้วตัดกระแส อารมณ์เก่าออกแล้วขึ้นสู่วิถีจิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงอุปาทขณะของอตีตภวังค์ จะมี ว่าโดยบุคคลนะมีเพื่อนโผล่มา เพื่อนอะ
ครับเพื่อนโผล่มา
โผล่มา โผล่มาทางใจโผล่มาทางใจ
อ๋อครับตกใจ <laughs> โผล่มา ครับ อืม
<laughs> โผล่มาทางใจ แล้วก็เป็นตีขึ้นมา
ครับ
ด้วยความเร็วของจิต ณก็หวั่นไหวภวังค์อะค่ะจิตดวงเนี้ย อตีตภวังค์ดับลงสมมุติว่าเป็นมวิดวงที่หนึ่งมวิวิบนะ
ครับ
มันมีสี่ใช่ไหมคะเอาดวงที่สามแล้วกันนะ
ฮะ อ่า
มวิวิบดวงที่สาม
ครับครับครับ
อ่ะเกิดทำหน้าที่อตีตภวังค์ นะเขาเป็นจิตใช่ไหม
ครับ
เขาจะต้องมีอารมณ์ที่รู้ใช่ไหมคะ อารมณ์ที่รู้นั้นต้องเป็นปุริสภาวะ
ครับ
อาจารย์จะเขียนรูปแบบให้ อ่ะ พวกเราเก่งกันเกินไปละ
รู้ทุกเรื่อง พอถามไม่รู้จริง อืม
<laughs> รู้ทุกเรื่องแต่พอถาม
ไม่รู้เลย
น่าภูมิใจเนาะ นะคะอาจารย์จะใช้สถานที่ตรงนี้นิดหนึ่ง เผื่อจะโยงหากันได้ค่ะ นะ ตอนนี้กำลังพูดถึงอะไรคะใครจำได้มั่งสัญญาเจตสิกของใครทำงานได้ดี
มาจากขึ้นสู่วิถี
วิบ
ใครขึ้นสู่วิถีนะ
ก็ม
มวิบดวงที่สาม
วิบดวงสาม
ขึ้นสู่วิถีแล้วเหรอคะมวิดวงที่สามอ่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลยครับยังไม่ขึ้นเลยฮะ
ยังไม่ขึ้นเลย
อยู่ที่พระปีหน้าพระอยู่เลยครับ
พูดถึงภวังค์
ยังอยู่ที่ ภวังค์อยู่นะยังทำงานเป็นภวังค์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ที่ภวังค์อยู่ที่ ใช่ครับ
อ่ะมาดูกันนะ อันนี้ยกตัวอย่าง พระ
ปีนาทะ
ตี หนึ่งถึงตีห้านะ
ครับ
อันนี้เรายกทีเดียวเลย ตีหนึ่งถึงตีห้า ตีนะทะ มา ช้างเจ็ด
เจ็ด
เต่าสอง แล้วก็ภวังค์เกิดต่อ
ภวังค์
ตรงอตีตะภวังค์เนี่ยค่ะนะ มีสามอนุขณะ ก็คือหมายถึงว่าจิตดวงหนึ่งเนี่ย มีสามอนุขณะเข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ เข้าใจครับ
อาจารย์หมายถึงขณะที่หนึ่งนี้ อันนี้ว่าโดยรวมไงใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ตรงอตีตะภวังค์เนี่ยเขาจะมี จิตที่ ชื่อว่าอะไรนะมวิ นะคะมวิ ดวงที่สาม
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างมวิดวงที่สาม เจประกอบ32ใช่ไหมคะนั่นน่ะ
ใช่ครับ32
ว่าโดยรวมนะอันนี้ว่าโดยรวมตามสมควรนะ
32
นี่จิตเขาทำหน้าที่
ดวงที่สาม 31
เขาทำหน้าที่ภวังค์ แล้วตรงเนี้ยค่ะ อันนี้อาจารย์ลบออกก่อน อันนี้บอกรูปแบบเฉยๆ อันนี้ขาที่หนึ่ง ขาที่สอง ขาที่สาม ขาเนี้ยจะเป็นอย่างยกตัวอย่างเอาปุริสภาวะ ปุริสภาวะเนี่ย เป็นสุขุมรูป ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นสุขุมรูป เป็นธรรมารมณ์ นะ เป็นสุขุมรูป เป็นธรรมารมณ์ คิดว่าพวกเราคงจำกันได้แล้วล่ะ รูปแบบตรงนี้นะ
ครับ
<laughs> ที่ลบออกเนี่ย <laughs> จะมีให้ดูบ้าง ลบออกหมดเวลาถามอะไรแล้วก็อึ้ง
อืม อืม
ที่อึ้งเนี่ยไม่ได้เข้าถึง
ไม่ใช่อาจารย์เขาเรียกว่านั่งขบคิดอยู่ครับ
<laughs> ใช่ ขบคิดอยู่ <laughs> ว่า
ขบคิดอยู่ครับขบไปเลยไม่คิดตามขบไปเลย
<laughs> นี่เป็นอารมณ์ที่ปรากฏทางใจ อย่างนี้นะ จะมารูปแบบแบบนี้ แต่นี้สมมุติว่าเป็นอุปาทขณะของอตีตภวังค์ นะคะ แยกกัน นะทะ อันนี้หวั่นไหวใช่ไหมคะ
ครับ
ภวังคจรณะ ภวังคุปเฉทะ นี่ตัด นี่ไหว ไหวมากๆเข้าก็ตัดเลย นะ พอตัดแล้วก็มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งเนี่ย
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
เข้าสู่วิถีจิต
เสพรับพิจารณาใช่ไหมคะ วิพิจารณาเสร็จตะเกีย
ครับ ครับ
ตัวหนังสือเยอะแยะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> บอกแล้วไงว่าลบแล้วต้องช่วยกันจำนะ
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> เมื่อพิจารณาธรรมอารมณ์ที่มาปรากฏ ทางใจ ในขณะนั้นก็แค่พิจารณาสิ่งนี้แล้วก็ดับลง พอดับลงแล้ว
ครับ
ชวนะดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นมา
ครับ
ทำหน้าที่เสพอารมณ์ ปกติแล้วเนี่ย บุคคลเนี่ยชื่อว่าทวิเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์เขียนบุคคลไว้ข้างหลังนะ ตะกี้ที่พูดไปแล้วอะนะ อันนี้คือ ทวิเห ตุกะบุคคล หนึ่ง เป็นปุถุชน บุคคลคนนี้เนี่ยปกติอกุศล มี10เว้นโทสะ เรากำลังแสดงในส่วนของอติวิปูตารมตถารมณวาระ นี่ค่ะ ที่มีอติตภวังค์
คร
นะ เอาชวาระก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็ได้นะคะ ดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีม อุ8ถ้าหากว่าบุคคลนี้เนี่ยนะ ยกเป็นบุคคล เป็นเพื่อนรัก ตามตะกี้นะ วันนี้ค่ะ เป็นเพื่อนรัก คบกันมา 20 ปี อย่างที่บอกนะ หลังจากนั้นทำงานกันมาอย่างเรื่อยๆอย่างนี้ อะไรเกิดตรงนี้ ต้องยกอันนี้มาอันใดอันหนึ่งนะ โลภะ
ดวงที่หนึ่ง
ดวงที่หนึ่ง โลภะดวงที่หนึ่งเนี่ย เจเท่าไหร่คะ
19
19
19
เวทนาเป็นอะไรคะ
โสมนัส
โสมนัส
อุ้ยตอบได้
เนี่ย <laughs> อึ้งในตัวเองมากเลยนะ
จ้า
ทึ่งมากเลย
ตอบได้คือ
ที่ตอบได้
งงอ่ะงงตอบได้
<laughs> ตอบได้ไงใช่ไหม
งงในการตอบ
โลภะดวงที่หนึ่ง